พาทุกคนนะคะมาเล่นเกมต่อคำกันค่ะ ทุกคนสามารถเล่นไปพร้อมกับเราได้เลยนะ Let's go ค่ะ ไม่หรอก เราถามเพื่อนไงคะว่าแบบเราคิดกันเกินไปไหมเขาบอกไม่หรอก <laughs> ไปเลย ทุกคนคิดตามเราเลยนะคะ ทุกคน คิดไปพร้อมๆกันเลย ไม่แน่เราอาจจะออกคนแรกก็เป็นได้นะคะ รักแท้แพ้ระยะทาง คิดว่าต่อคำ ก็ต่อคำไงไม่ใช่ต่อคำเหรอ โอ๊ยใจตรงกันเหรอ ใจตรงกันแพ้อ๋อ อันนี้ต่อคำไง โอ๊ยงง ใจตรงกันมายังไง ไง พี่ลืม ไงจ๊ะ จ๊ะอาสยาม จ๊ะอาสยาม สยาม สยามพารากอนไง ยิ้มให้ดู ดู ดูโดเรมอน ดูช่องกะลา I free time ใจตรงกันมายัง ดูหนัง อุ๊ยไม่ยากไม่ยากทุกคนไม่ยากหนัง หนัง ตัวแตก อะไรแตก อะไรแตก แตกต่าง ต่าง ดีเนี่ยเราอยู่คนประมาณตรงนี้ ต่างถิ่น ถิ่นอะไรอะ ถิ่นฐาน ฐานอะไร ฐาน ฐานอะไร ฐาน ฐานอะไรอะทุกคน ฐานอะไรอะ
เจ๊งเจ้า เจ๊งเจ้า
ฐาน ฐานอะไรอะ พี่ไว พี่คิดไม่ออก อะไรฐาน ฐาน ฐาน <laughs> คิดดีๆนะ พี่ต่อจากน้อง ฐานทัพ ทัพสยานอากาศ ทัพอะไรอะ ทัพ ทัพ คิดไม่ออกค่ะ <laughs> งั้นออกนะคะ <laughs> คิดไม่ออกค่ะงั้นออกนะคะ คิดไม่ออกค่ะงั้นออกนะคะ <laughs> ผมออกแล้วล่ะค่ะ ทัพพี นั่นไงผมคิดไม่ออก ทับไม่พอได้ไหม ทัพพี พี่พี่คิดไม่ออก เฮ้ย ต่อต่อต่อ คำว่าไม่เหรอ งั้นเราเจอกันคลิปหน้าเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ